สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตรัฐคูเวตประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมูฮัมหมัดฮุชัยอัลไฟลากาวีเอกอัครราชทูตรัฐคูเวตประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
Dialogue and cooperation between our countries. Your Majesty, our state of Kuwait will never position during the Iraq.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนประถมศึกษานามเกืองจังหวัดเหล่ากายสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
วันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 7:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนประถมศึกษานามเกือง จังหวัดลาวกาย โรงเรียนแห่งนี้รัฐบาลเวียดนามคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปี 2566 โรงเรียนตั้งขึ้นปี 2542 ตามคำสั่งของประธานคณะกรรมการประชาชนชุมชนกามเดือง ที่ให้แยกออกมาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนามเกือง เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-5 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 มีนักเรียน 690 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดหรือกิง มีบางส่วนเป็นไต่ ไย้ มง และเย้าหรือซาว บุคลากร 37 คน มีพื้นที่ประมาณ 15,000 ตารางเมตร มีอาคารเรียน 2 หลัง ห้องเรียน 19 ห้อง และพื้นที่ทำการเกษตร 4,000 ตารางเมตร โอกาสนี้พลตำรวจโทดอนปิ่นเฉลียว ประธานมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะครู เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในโอกาสมาศึกษาดูงานด้านการศึกษาที่โรงเรียนในเวียดนาม เพื่อนำไปปรับใช้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทย โรงเรียนนี้แม้จะเพิ่งเข้าร่วมโครงการ แต่ก็ทำกิจกรรมตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริปี 2567 หลายด้าน เช่นด้านการเกษตร มีแปลงปลูกผัก สอนการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยน้ำชีวภาพ ใช้วัสดุเป็นเศษผักผลไม้และเศษอาหาร การเพาะถั่วงอกและการปลูกผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำไหลเวียน โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนสนใจงานศิลปะ การวาดภาพตามจินตนาการ มีห้องสมุดและห้องอ่านหนังสือ มีหนังสืออ่านนอกเวลาพระราชทาน ด้านสุขภาพอนามัยมีพยาบาลวิชาชีพ รักษาพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งติดตามภาวะโภชนาการและการพัฒนาสุขนิสัยของนักเรียน ได้พระราชทานตู้ยาแก่โรงเรียนด้วย ปัจจุบันโรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น สนามฟุตบอล สนามออกกำลังกายกลางแจ้ง พร้อมอุปกรณ์การออกกำลังกาย เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล มีสวนไม้ดอกไม้ผล กระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรมสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ยกย่องให้โรงเรียนนี้เป็น Happy School สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงชื่นชมการแสดงของนักเรียนและกิจกรรมหลายอย่าง เช่น การปลูกผัก ไม้ดอกและไม้ผลหลากชนิด เช่น แก้วมังกร ขนุน ฝรั่ง กล้วย และส้มโอ มีพระราชกระแสรับสั่งให้มูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทย มาศึกษาดูงานโรงเรียนที่เวียดนาม เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดลาวกายไปกรุงฮานอย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง เสด็จพระราชดำเนินถึงห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่ายกรุงฮานอย ในเวลา 16 นาฬิกา นางฟานถิกิมแวง รองประธานสำนักประธานาธิบดี นายเหงียนเติร์ดท่าน อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ แปซิฟิกใต้ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พร้อมด้วยอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาททรงเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศ เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 265 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่าย กรุงฮานอย ไปท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย จังหวัดเถื่อเทียนเว เวลา 17:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่ายจังหวัดเถื่อเทียนเว้ นายหว่างหายมินรองประธานคณะกรรมการประชาชนนายเจินกงฟู่รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย นางสาววีรกามุทิตาพรกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลียวินเพอร์เวจังหวัดเถื่อทินเว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าและหารือร่วมกับโรงเรียนเป้าหมายในเวียดนามเพื่อสนับสนุนความต้องการและความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนโดยรัฐบาลเวียดนามคัดเลือกโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่เหมาะสมเพื่อเข้าร่วมโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านต่างๆสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้เด็กได้รับการศึกษาที่ดีพร้อมทุกด้านเด็กนักเรียนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ต่างซาบซึ้งใจในพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระราชทานความช่วยเหลือด้านต่างๆทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโรงเรียนนี้เป็น Happy School จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทยจะนำไปปรับใช้ในการดำเนินการต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากจังหวัดเถื่อเทียนเวสาธารณ